ประหยัดไป 300,000 บาทนะคะ กับ Nissan Almera นะคะ 1.2e ปี 2018 นะคะ ใครที่กำลังมองหารถผ่อนเบาๆนะคะ 5,000 บาทแนะนำเป็นคันนี้เลย เล็กกระทัดรัดโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์อ่ะค่อนข้างที่จะทันสมัย กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะ two-tone นะคะ ก็คือสีดำตัดด้วยลายตะเข็บนะคะ สีขาว แล้วก็คอนโซลนะคะ ตัวนี้นี่แอร์ธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้นะคะ พร้อมเบรกมือ อันนี้คือปลั๊กไฟ Nissan Almera เนี่ยจุดเด่นของเขาคือรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวนะคะ และทันสมัยแต่ว่าภายในเนี่ยห้องโดยสารกว้างขวาง เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกัน เรามาดูฝากระโปรงด้านท้ายกันต่อนะคะ รูปลักษณ์เขาค่อนข้างที่จะทันสมัยนะ ก็คือวัยรุ่นจะชอบมากๆ แถมยังราคาเบาด้วยอะไหล่พร้อมนะ ยางอะไหล่แล้วก็มีอะไหล่ครบนะคะ นี่สภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ Nissan Almera ของเรานี่ข้างหลังคือกว้างมาก นอกจากข้างในจะกว้างแล้วข้างหลังก็กว้างมากสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถสวยๆ ผ่อนราคาถูกนะคะ ถูกกว่านี้ไม่น่าจะมีอีกแล้วนะคะ ถ้าไม่โฆษณาเกินจริงสำหรับคันนี้นะคะ ประหยัดไป 300,000 บาท ผ่อนแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะที่ผ่อนเบาๆ ถูกๆ แล้วก็รูปลักษณ์สวยงามนะคะ เป็นรูปลักษณ์ที่ทันสมัยแล้วก็กระทัดรัดภายในกว้างขวางนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Nissan Almera 1.2e ปี 2018 นะคะ